Unbox and Installing เมื่อคุณเปิดกล่อง TOT IPTV คุณจะพบอุปกรณ์ที่พร้อมมอบความบันเทิงไร้ขีดจำกัดทั้งหมด เก้า รายการดังต่อไปนี้ หนึ่ง กล่องรับสัญญาณ TOT IPTV สอง Remote Control สาม สาย เอช ดี เอ็ม ไอ สี่ สาย Ethernet หรือสาย แลน ห้า สาย เอ วี Cable หก เอ วี Adapter เจ็ด เอ ซี Adapter แปด แบตเตอรี่ สาม เอ สำหรับรีโมทคอนโทรลจำนวน สอง ก้อน เก้า คู่มือการใช้งาน กล่องรับสัญญาณ TOT IPTV สามารถติดตั้งได้ง่าย เพียงคุณเชื่อมต่อสาย เอ ซี Adapter จากนั้นเชื่อมต่อกับทีวีด้วยสาย เอช ดี เอ็ม ไอ หรือหากทีวีที่บ้านของคุณไม่รองรับระบบ เอช ดี คุณก็สามารถเชื่อมต่อผ่านสาย เอ วี ได้เช่นกัน เพียงเท่านี้คุณก็จะสามารถรับชมความบันเทิงหลากหลายรูปแบบจาก TOT IPTV ที่พร้อมตอบสนองทุกไลฟ์สไตล์การรับชม ด้วยหลากหลายช่องรายการถูกลิขสิทธิ์ระดับโลก พร้อมช่องคุณภาพระดับ เอช ดี กว่า สามสิบสอง ช่อง และรองรับแอปพลิเคชันชั้นนำอีกมากมาย โดยคุณสามารถศึกษาวิธีการใช้งานของอุปกรณ์ต่างๆ เพิ่มเติมได้จากคู่มือการใช้งาน หรือหากมีข้อสงสัย สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ ที โอ ที Contact Center หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ หรือ ที โอ ที ไอ พี ที วี Call Center โทร ศูนย์สอง ห้าเจ็ดห้า เจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่ง